ก็มาพบกันในช่วง ตอนมืดค่ำนะครับ ตอนนี้ ผมก็เพิ่งกลับเข้าไปทานข้าวในหมู่บ้านนะครับ ก็ตอนช่วงเย็นเนี่ยฝนตกนะครับผมนี่ ก็เลยทำให้มีเสียงเขียดร้องนะครับ ตอนนี้ ผมก็เพิ่งออกมาจากบ้านนะครับ ประมาณ ห้าทุ่มนะครับ ตอนนี้ <laughs> วันนี้เดี๋ยวจะพาไปหาไต่เขียดไต่กบครับผม ไม่รู้ว่าจะมีกบหรือเปล่า ฝนก็ตกไม่แรงมากนะครับผม ก็ตกพอดีแต่ มีความชุ่มชื้นนะครับ ถึงกับไม่ตกแรงครับผม ตอนนี้ก็เขียดร้องนะครับผม บริเวณเถียงนาผมนี่แหละ ผมก็จะพาไปหา เขียดนาครับผมตอนนี้ ผมส่องไฟลงมาผมเห็นเขียดเยอะอยู่นะครับตรงนี้นะ ไปเดี๋ยวไปหาเขียดนากันนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้บอนะครับ นี่ หาอยู่หากินหลังเถียงนาผมเลยนะครับ วันนี้ นี่ เอาแบบใกล้ๆเลยครับผม หาอยู่หากินไม่ไกลเลยวันนี้ ตุ้งตุ้ยจะไปนำบ่ โอ้ตุ้งตุ้ยจะไปด้วยนะครับ วันนี้ไป มา ก็ หาเขียดนานะครับผม ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ ผมเห็นแล้วตัวหนึ่งครับผม อันนี้เป็นเขียดเขียวนะครับนี่ เห็นไหมครับ โอ้ย อันนี้ บ้านผมเขาเรียกว่าเขียดเขียวนะครับผม ส่วนมากเขียดชนิดนี้เนี่ย จะไม่ค่อยอยู่ในทุ่งนา นะครับ จะอยู่บริเวณริมน้ำ หรือว่าในที่ที่มีน้ำขัง ก็น่าจะอยู่บริเวณสระผมนี่แหละ นะครับผม อันนี้หากินยากมากนะครับ เขียดชนิดนี้นะ <laughs> ผมเห็นหลายวันก่อนอยู่ นี่ส่วนมากจะอยู่ในริมห้วยนะครับนี่ มา ตอนที่ผมจะออกมาจากในบ้านเนาะ แม่ผมก็บอกว่าหาการเขียดนาในเด้อนะครับ โอ้โห ผมก็เพิ่งจะตัดคลิปแล้วก็ อัปโหลดคลิปเสร็จที่บ้านนะครับ ผมก็เลยออกมา นาค่ำหน่อยวันนี้ ก็เลยพามาหาอยู่หากินในช่วง มืดค่ำครับผม นี่ ที่จริงวันนี้ผมชวนคุณเอเบกไปหา แมงจีนูนนะครับ แมงจีนูนตัวน้อยๆนะครับผม ผมไปคนเดียววันก่อนเนี่ยโอ้โหแมงจีนูนเยอะมากนะครับวันผมก็เลยจะชวนคุณเอเบกไปวันนี้ ปรากฏว่าฝนตกนะครับในช่วงเย็น ก็เลยพากันยกเลิกภารกิจนะครับ นี่ครับ ฝนตกก็มีน้ำแค่นี้ครับผม ฝนตกไม่แรงนะครับ ตกค่อยมาก อันนี้เขากำลังไถนาจะดำนาแล้วนะครับผม ตรงนี้นะ รู้สึกว่าผมจะเห็นตัวแล้วครับผม อันนี้เป็นเขียดนานะครับ นี่นะ นี่ครับผม อันนี้คือเขียดนานะครับ อันนี้ก็หากินยากมาก ถ้าฝนไม่ตกมันก็ไม่ออกมานะครับ มันจะอยู่ใน ในรูนะครับ อันนี้นะ เอาไปปิ้งแซ่บมากนะครับนี่นะ นี่ ฝนตกไม่แรงนะครับนี่ เขาเพิ่งจะไถตอนช่วง กลางวันนะครับ อันนี้คือฝนตกในช่วงเย็น ถ้าฝนตกแบบน้ำท่วมนะโอ้ยกบออกเยอะมากนะครับบริเวณนี้นะ ก็เสียดายมากครับผม ฝนยังไม่ตกแรงอยู่นะครับ แต่ก็ตกอยู่เป็นระยะระยะนะครับ แต่ไม่ถึงกับแรงมาก มาเดี๋ยวเราหา การเขียดนานะครับ การเขียดนาก็ ไม่รู้จะอธิบายยังไง ก็เราก็ส่องไฟครับผม ดูแสงดูกลมๆครับผม เราส่องไปปุ๊บจะเห็นแสงไฟ ของตาเขียดนะครับ ตาเขียดจะเป็นสีส้มๆนิดๆนะครับ ก็เราต้องแยกแยะให้ออกนะครับ มันจะมี แสง ของน้ำค้าง แสงของแมงมุม แสงของคางคกนะครับ เราก็ต้องแยกแสงให้ออกเนาะ อันนี้คือวิธีหาครับผม ผมเห็นสักตัวหนึ่ง หรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ ไม่รู้ว่าเป็นเขียดหรือเปล่าครับผม โอ้ไม่ใช่นะครับ นึกว่าเขียด มา ผมเห็นแล้วครับผม นี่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  นี่ครับผม นี่ อันนี้คือเขียดนานะครับผม อื้อหือ ตัวที่สามนะครับวันนี้ ชึบ นี่ เสียดายฝนตกค่อยเกินไปนะครับ เขียดไม่ค่อยเยอะนะครับ ผมเห็นแล้วครับผม เขียดนาหรือเปล่าเนาะหรือว่ากบ เขียดนาหรือกบ โอ้เขียดนาครับผม นี่ เป็นคู่เลยครับนี่ สองตัวเลยครับ โอ้โห นี่ ตัวบักใหญ่ครับพี่ เออ เออ ลุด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  นี่ครับ ตัวบักใหญ่ โอ้โห โอ้มีสองตัวนี่ นี่นะ อืมได้ตัวหนึ่งครับผม หลุดไปแล้วตัวหนึ่ง โอ้ ปลาตุงตุยลงมาอย่างนะ ขึ้นไปเลยเปื้อนนะ โอ้โหไรเขียดละ เอ้า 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 ปลาคือดุแท้นี่นะ ตุงตุยขยันมากครับผม ไปไหนก็ไปด้วยครับตุงตุย คอฟฟี่กับเพนด้าขี้ขานนะครับผม นอนรออยู่เหี่ย เห็นปะ อ่าได้ผูกกบแล้ว